สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับช่อง Rookie Trader นะครับ มีคำถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการ บันทึกนะครับ indicator เข้าไปใน tradingview นะครับ แล้วให้มันเป็น template แบบของคุณ Mark-minervini ที่ผมทำในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ เรื่องการสแกนหาหุ้นแบบคุณ Mark นะครับ ก็โอเคนะ ผมได้ทำไฟล์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้เป็น Account ใหม่ของผมนะครับ ซึ่งยังไม่มี indicator แบบสคริปต์สักอันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำพร้อมกับทุกคนนี้เลยนะครับก็โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้ามาที่ Pi Indicator นะครับ ก็ถ้าเป็นแบบอันใหม่อย่างนี้อยู่ละ เราก็ก๊อปมาวางเลยนะครับ ก๊อปที่คำแรกนี้นะครับ กดไปนะฮะ copy ให้มันหมดเลยนะครับ จนมาถึงบรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะครับ เราก็กด Ctrl C นะครับ แล้วก็มากดวางนะครับ ตรงนี้ที่บรรทัดที่สี่นะครับนะครับ กดวางไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าบันทึกนะฮะ มันก็จะขึ้นชื่อสคริปต์ให้เราก็กดบันทึก แล้วก็กดคำว่าเพิ่มไปยังกราฟนะฮะ ก็เรียบร้อยละอันแรกนะครับ อันแรกยังไม่มีเส้นไม่มี อี เอ็ม เอ อะไรให้เรานะครับ เป็นแค่ตัว template บอกเฉยๆว่าเงื่อนไขของคุณมาร์กเนี่ยมีอะไรบ้าง และหุ้นตัวนี้นะครับ ตรงตามเงื่อนไขที่เขาบอกหรือเปล่า ก็จะขึ้นเป็น yes กับ no เท่านั้นนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็ indicator อีกอันนึงนะครับก็เพิ่มไปนะครับ Pi Indicator เหมือนเดิมนะครับ กดเปิดนะครับ มาที่คำว่า indicator แบบว่างอันใหม่นะครับ ก็กดไปนะฮะ แล้วก็มาเป็น indicator นะครับ ที่เป็นตัว rainbow นะครับ ที่เป็นตัว อี เอ็ม เอ รวมกันนะครับ ก็ ปุ่มดำลงมาถึงคำตรงนี้นะครับ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็เอามาวางแทนที่บรรทัดที่สี่นี้เลยก็ได้นะครับ กด Ctrl V ไปนะครับ ก็เรียบร้อยละ ก็กดคำว่าบันทึกนะครับ กดบันทึกแล้วก็กดคำว่าเพิ่มไปยังกราฟนะครับ ซึ่งไฟล์ตัวเก่าเนี่ยผมทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมแก้ไขไฟล์แล้วนะครับ เดี๋ยวคนที่ทำแล้วไม่ได้นะครับ เอาเอาไฟล์นี้ไปทำใหม่นะครับทำตามที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็จะได้เส้น อี เอ็ม เอ มาใช่ไหมครับ แต่ว่าเส้น อี เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับ มัน มันยังเป็นของ indicator rainbow อยู่นะครับ เราก็ต้องมา ปรับค่านิดนึงนะครับ ก็เป็น ความยาวของเส้นนะครับ ก็เป็นเส้นเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ตามที่ของคุณมาร์คใช่ไหมครับ ก็จะมีเส้นเท่าไหร่ฮะ ระยะสั้นก็ห้าสิบใช่ไหมครับ ระยะยาวอันนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบนี้ก็สองร้อยใช่ไหมครับ แล้วอันนี้นะครับ ไม่ใช้เนาะ ก็มาที่รูปแบบนะครับ ก็อันนี้ปิดไปปิดไปนะครับ ปิดปิดนะครับ แล้วก็ปิดอ่าเสร็จก็กดตกลงนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับเส้น อี เอ็ม เอ สามเส้นนะครับ ที่เป็นตามแบบของคุณมาร์กละนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น indicator ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเปิดนะครับ แบบว่างอันใหม่ นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะฮะ ตอนนี้สั้นนิดเดียวนะครับ คำนวณไม่ยาก ก็เหมือนเดิมนะครับ เอามาวางแทนที่ไปเลยนะครับ ลบไปนะครับ ก็กดวาง กดบันทึกนะฮะ เราก็กดเพิ่มไปยังกราฟ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ว่าจะให้มัน ให้ข้อมูลแบบไหนนะครับ ก็อันนี้ผมใช้เป็น หนึ่งแล้วกัน อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแน่ที่ผมทำนะครับ ก็คือเอาไว้ดูว่าหุ้นตัวนี้มันแกร่งกว่าตลาดหรือเปล่า หรือตลาดแข็งแกร่งกว่านะครับ อย่างตัวตัวนี้นะครับ ก็มาหุ้นเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งกว่าตลาดเลยนะครับ เป็นตลาดของ อเมริกานะครับนะ ก็นะประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่า template ของคุณมาร์กนะครับนะที่ผมทำในคลิปก่อนเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่จะมาปรับแต่งค่าหรือเพิ่ม อินดิเคเตอร์เข้าไปหรือไม่ชอบ อินดิเคเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ปรับได้นะครับ อ่าอ๋อตลาดนี้ตลาดไม่ตรงกันนะครับ อ่าลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูหุ้นของตลาดไหนให้ปรับตลาดให้มันตรงกันด้วยนะครับ อย่างตัว Apple เนี่ยนะครับ อ่า อยู่ในตลาดของ NASDAQ ใช่ไหมฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าเราใช้ของเซตนะครับอ่าเซตก็ต้องมาตั้งค่าดัชนีนี้เป็นเซตนะครับ อ่าถ้าเราใช้ของหุ้นไทยก็ต้องเป็นตลาดเซตด้วยนะครับ แล้วก็ต้องหาเป็นหุ้นไทยนะครับ อย่างเช่นอ่า พี ที ที อ่ะสมมตินะฮะ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับอ่าปรับค่าให้มันเป็นตลาดเซตอ่านะครับ ให้มันตรงกับหุ้นที่เราดูด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่า template นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูรับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ